สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับรถที่ไมล์น้อยที่สุดเท่าที่เรามีมานะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เลขไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรครับ ใหม่มากครับผม สงสัยเรื่องเลขไมล์เอารถไปเช็คที่ศูนย์ได้ครับ จะเช็คจะให้ช่างมาตรวจเช็คจะอะไรของแท้คือของแท้ครับ ไมล์น้อยจริงๆครับ คันนี้เป็น Hyundai Sonata ครับ เป็นตัว Sonata Sport ครับ สองจุดศูนย์ เอส ครับ คันนี้นะครับออกใหม่ๆเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านนะครับ เป็นรถที่รูปทรงสวยที่สุดใน ช่วงยุคปีนั้นเลยครับ ในช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง ครับ ตัวนี้ครับเป็น รถเก๋งขนาดกลางที่ออกแบบมาได้ดีมากครับ เพราะว่าหลังคาในยุคนั้นเนี่ยถ้าเป็นรถที่ราคาประมาณนี้ครับไม่ข้ามสองล้านก็จะไม่มีคันไหนที่เป็นหลังคาแก้ว และถ้าดูมิติด้านข้างนะครับของรถรุ่นนี้จะ มองผ่านๆเนี่ยจะรูปทรงคล้ายๆประมาณ Mercedes-Benz ตัว ซี แอล เอส ครับนะฮะรูปทรงจะออกแนวคูเป้แต่เป็นสี่ประตูครับ รถคันนี้ได้เรื่องความเดิมนะครับ คันนี้นะครับ feeling ในการขับเนี่ยจะไม่นุ่มมาก แต่ก็ไม่แข็งมาก มันจะออกหนึบหนึบแน่นแน่น firm ครับ วิ่งทางยาวๆ วิ่งบนเขาดีเลยครับ เวลาเข้าโค้งบ่อยๆเนี่ยครับ มันเกาะถนนดีมากครับนะส่วนอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยมันจะทำได้อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร เมื่อเราขับทางไกลครับ เรามาดูภายในกันนะครับ ทุกซอกทุกมุมของคันนี้ครับใหม่มากๆครับ พลาสติกยังไม่แกะเลยครับ ไม่รู้คุณพี่เขาจะเก็บไว้ทำไมครับเจ้าของเก่า บาร์โค้ดก็อยู่ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พวงมาลัยครับ เราดูตรงพวงมาลัยครับรถวิ่งมากวิ่งน้อยครับ ถ้ารถวิ่งเยอะเนี่ยครับพวงมาลัยมันนะจะเป็นหนังที่มัน มากๆจนลื่นนะฮะ หรือบางคันถ้ามันเยอะจัดมันก็ขาดครับ อันนี้ครับมันจะยังเป็นหนังที่มีสภาพดีอยู่ เพราะว่าการสัมผัสมันน้อยครับ มาดูตรงหัวเกียร์กันครับ ถ้ารถวิ่งเยอะนะครับ ไปดูคันไหนก็ได้ครับ หัวเกียร์ที่เป็นหนังเนี่ยครับ มันจะเงาแวบแล้วครับ เนี่ยมันคือบ่งบอกว่าวิ่งน้อยจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถพาไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้ครับ ของแท้คือของแท้ครับอ่า คันนี้ก็ภายในก็ นั่งสบายนะครับอ่าแล้วก็มันจะออกแนวทรงสปอร์ตครับ อ่าคนตัวใหญ่ขับได้สบายครับ ข้างหลังก็ไม่อึดอัดมากครับ แต่ด้วยลักษณะทรงมัน คล้ายๆคูเป้นะครับ รูปทรงหลังคามันก็จะเตี้ยนิดหนึ่งครับ คันนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็จะมี paddle shift มาให้ในตัวนะครับ เราสามารถกดบวกลบได้ฮะ ก็อัตราเร่งทันใจครับ เรามาลองนั่งข้างหลังกันนะครับข้างหลังนะครับถึงรูปทรงอ่ะมันจะเป็นแบบคูเป้นะครับแต่ว่าเวลานั่งแล้วมันก็ไม่อึดอัดครับ ยังมีพื้นที่หลังคา เหลืออีกเยอะครับเอาเป็นว่าคนสูงสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งได้ครับ นั่งสบายฮะหลังคากระจกก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันร้อนเพราะจะมีตัวบังแดดอยู่นะครับเวลาเราปิดหลังคาแก้ว เรามาจับผิดกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้มันใหม่จริงไหม มาดูตรงชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกพวกนี้มันคือ original โรงงานครับนะครับดู texture ของมันฮะถ้ารถที่ใช้งานเยอะๆเนี่ยตรงลายของมันเนี่ยมันจะสึกหรอไปตามการใช้งานนะครับ พวกนี้นะครับลายมันยังอยู่เลยครับ นี่ครับแล้วก็พวกแผงข้างประตูครับ ถ้ารถมันผ่านการใช้งานเยอะๆครับตรงวัสดุที่เป็นผิวมันพวกนี้นะครับ มันจะเป็นลายเต็มไปหมดแล้วครับ แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ครับ ถ้าท่านจะแย้งว่าคุณก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ทั้งคันดิคันนี้คงได้เปลี่ยนทั้งคันแหละครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นเพราะมันใหม่ทุกจุดครับ ซึ่งว่าถ้าเปลี่ยนไปทั้งคันมันจะเกินราคารถครับซึ่งว่าไม่มีใครทำแน่ นะครับเนี่ยตรงพลาสติกพวกนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยแหละคือรถใช้น้อยจริงๆครับมันก็ใหม่ นะครับ ทุกส่วนมันบ่งบอกครับว่ารถวิ่งน้อยแม้กระทั่งผ้าหลังคานี่ก็เป็นผ้าหลังคาเดิมโรงงานนะครับ นะฮะ นอกจากไม่หย่อนแล้วมันยังไม่สกปรกด้วยครับนะด้วยตามอายุรถเนี่ยถ้าปีขนาดนี้ก็ต้องวิ่งไปละอย่างน้อยสักสองแสนโล ฮะถ้าใช้งานทุกวันนะครับ นี่นะครับใหม่แสดงถึงความใหม่ของมันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายรถกันครับ ว่ามีริ้วรอยอะไรไหมครับ ครับเรามาดูท้ายรถ Sonata กันนะครับ นี่ครับ นี่ครับผิวสีเดิมเลยครับ อ่า ไม่มีพ่นนะครับเพราะว่าถ้าพ่นมันจะเงาครับ นี่จะเป็นสีด้านครับ แม้กระทั่งซีล ที่มันมาจากโรงงานนะครับก็เป็นของเดิมครับ นะมุมต่างๆนะครับ นี่ครับรอยอาร์คก็เป็นรอยอาร์คโรงงานเดิมนะครับ คันนี้ต้นรับเข้าก็พยายามพยายามจะหาข้อตินะครับแต่ไม่รู้จะติอะไรครับ นี่ครับทั้งสองฝั่งครับ เดิมหมดเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ อ้าว นี่ครับ ห้องเครื่องครับผม เราดูภายในห้องเครื่องนะครับ ก็ สะอาดเรียบร้อยดีครับ พวกซีลต่างๆเนี่ย ก็เดิมหมดครับ เอาเป็นว่ามันเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ที่ใหม่มากครับ แต่ถ้าท่านคาดหวังว่าให้มันใหม่ทุกอย่างเหมือนป้ายแดง มันคงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเราขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ป้ายแดง หนึ่งจุดห้าห้า ล้าน แล้วเวลามันผ่านมา สิบ กว่าปีแล้ว รักษาได้ขนาดนี้ ผมก็ชื่นชม ในเจ้าของเก่ามากๆเลยครับ ว่าเขารักษารถได้ดีมาก ครับ เรามาดูพวกซอกประตูตาม บานพับต่างๆนะครับ ว่ามันเดิมไหมครับ นี่นะครับ สำหรับส่วน พวกออปชันต่างๆของรถคันนี้ครับ พวกเบาะไฟฟ้า push start อะไรพวกนี้มีครบอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวครับ เป็นรถนำเข้า ขายในอเมริกาได้ ออปชันแค่นี้ อยู่ในไทยได้สบายครับ ระบบความปลอดภัยก็ไม่ด้อยครับ ถ้าด้อยเนี่ยทำตลาดในอเมริกาไม่ได้แน่นอนครับ สำหรับท่านที่อยากท้าพิสูจน์ว่ารถใหม่ สองหมื่นเก้าพัน มีจริงไหม มาพิสูจน์ได้ที่ Open Road ครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่ เทียบกับคันไหนก็ได้ ขออย่างเดียวไปที่อย่าไปเทียบกับรถใหม่ป้ายแดง เพราะเวลามันผ่านมา สิบ ปี มันอาจจะไม่เป๊ะ แต่คันนี้เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่ครับ เมื่อเทียบกับป้ายแดง วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบตัวจริงมาลองขับได้ที่ Open Road ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับผม